สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญพิเศษมากๆเลย เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ชื่อดังขอเสียงปรบมือต้อนรับเลยค่ะ
สวัสดีครับ
มีชุดปลูกผักเป็นฮีโร่ปลูกผัก แม่บอกเขาว่าวันนี้เราจะชวนกันมาเป็นฮีโร่ปลูกผักเขาเลยไปหาชุดซุปเปอร์ฮีโร่ที่ได้มาใหม่เป็นสีเขียวปีใช่ไหมภารกิจวันนี้คือปลูกผักค่ะ
ปลูกผัก
ปลูกเป็นหรือเปล่า
ผมถนัดเลยครับผมชอบปลูกผักครับ
แล้วเดี๋ยวโตขึ้นมาแล้วเราจะเอาต้นที่เราปลูกนี่แหละ ไปทำอาหารกินจริงๆ
มากิน
เด็กๆที่ไม่ได้กินผักไม่ชอบกินผักอ่ะจะได้รู้สึกภาคภูมิใจว่าเนี่ยคือผักที่เราปลูก
ปลูกเองจะได้กิน
สมมติถ้าเป็นน้องพริมแบบปลูกผักเองมันโตขึ้นมาแล้วแบบเป็นผักแล้วแบบกินได้จริงน้องพริมจะภูมิใจไหมคะ อย่างนี้เลยเหรอ
งับไปเลยทั้งก้านเลย
โอ้ ฮีโร่ปลูกผักจาก United for Healthier Kids รวมพลังเพื่อเด็กสุขภาพดีก็คือว่าเป็นโครงการที่เขารณรงค์ให้เด็กๆกินหลากหลาย ดื่มน้ำเปล่าและขยันขยับ ซึ่งอันเนี้ย ผักก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะกินในทุกๆมื้อใช่ไหมคะลูกหนู
เคมูลเมล็ดต้องเป็นคันเลยเหรอคะเมล็ดพันธุ์ลงใน
อะไรคะ พันธุ์พืชอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ ลงในกระถางมะพร้าวก็คือ
นี่กระถางอย่างนี้ อ๋อ อุ้ยเขาทำมาน่ารักมาก
อุ้ยเสร็จสับเลยเหรอ
คือนี่ไง เนี่ยก็ U4 นี่ไงนี่
และขั้นตอนที่ 3 รดน้ำให้ชุ่ม
มีอันนี้มาเสร็จ
ขั้นตอนที่4ตั้งไว้ในบริเวณที่มีแสงแดดรำไร
ฮะ รำไร
รำไร
อ๋อ
รำไรรำไรแปลว่าอะไรคะ
รำไร
แบบมีแสงแดดแบบอ่อนๆน่ะ นี่คือเมล็ดพันธุ์ของต้นอ่อนทานตะวันเดี๋ยวเราจะปลูกกันคนละกระถางนะ
ทานตะวัน
ดูว่าของใครเจริญงอกงามที่สุดแม่ไปหาอุปกรณ์การแช่มาได้แบบนี้
ใช่ เย้
น้องพิมจะเอาแบบไหน
เด็กจิ๋วขออันนี้
งั้นน้องพิมต้องคู่กับใครสักคนนะ คู่กับป๊าได้ไหม อ่ะ พิมเอาอันไหน
ไม่เอาเดี๋ยวป๊าแกล้งหนูพูดกับแม่
แกล้งเลยเหรอ
คู่กับแม่อะ
ไม่ไว้ใจป๊า
แช่น้ำ
เอาแล้วเดี๋ยวหมุนแล้วจำไม่ได้แล้วฝั่งไหนอะฮะ
จริงๆแล้วมันก็เหมือนกันหมดทุกอันนะคะ อ่ะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
หลังจากแช่ไว้1 คืนนะคะ
ค่ะ
น้ำก็เน่าเมล็ดทานตะวันเละตะเละตุ้มเป๊ะเท
no no no
ทิ้ง
ไม่เน่าค่ะ
เลอะ
แย่เล่นใช่ไหมคะ
เน่า ใช่ค่ะ
แย่เล่น โรยเมล็ดลงไปแล้วรดน้ำให้ชุ่ม เขาไม่ได้พูดว่ากลบอ่ะ
เอา
เวลาเราปลูกอะไรส่วนใหญ่มันต้องกลบเนาะ
คราวนี้เดี๋ยวเขียวลอยฟ้าขอบขอบ
คือเขา จะกลบไหม
หนูไม่กบ
หนูไม่กลบ
ช้อนปลูกอยู่ไหนอะฮะ
<laughs> นี่เดี๋ยวเอามาค่ะ
ช้อนปลูกของ
หนูไม่กบนะคะ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะนั่นก็โรยเลยค่ะ
ของป๊าเขาตักดินมาออกมาส่วนหนึ่ง แล้วเขาเอาเม็ดเนี่ยใส่เข้าไปเต็มเลย แล้วเขาจะเอาดินเนี่ยกลบเดี๋ยวจะกลบเองเลยให้แม่กลบค่ะ ให้แม่กลบเลยนะ
นี่ครับ
เนี่ยเขาก็จะเอาดินกลบอย่างนี้ป๊าก็บอกเขาจะดูซิว่ายังไงจะดีกว่ากันระหว่างแบบกลบกับแบบไม่กลบนะคะ รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ของแม่รดแล้ว
ต้นไม้ก็ต้องกินน้ำเปล่าเหมือนคนนะคะนี่เราก็ต้องรดน้ำต้นไม้
ใช่ทุกวันน้องพิมจะต้องมาลดเหมือนน้องทุกวันน้องพิมต้องกินน้ำเปล่าเท่าไหร่คะ
6 ถึง 8 แก้ว
ถูกต้องค่ะ
ดูสิคะ1 วันผ่านไปเริ่มแตกแล้ว
1วันผ่านไป เขาจะเริ่มมีต้นอ่อนน้องพิมเห็นไหมมีต้นอ่อนกับมีรากโผล่ออกมา
ใช่ รดน้ำสองนะคะ
รดน้ำสองให้ชุ่มๆรอบๆลูก
โอ้จริงเหรอ
ใช่วันที่ 2แล้ว
อันนี้ของอยู่ไกลสุดแคมอนนี่อยู่ใกล้สุด
อ๋อไกลสุดนี่ของแม่พิมพ์นี่ของป๊าเอ๊ะทำไม
เย้เอาฟ้าชนะเลิศ
เมื่อวานนี้ไม่เห็นของป๊าเลยนะพอวันนี้ของป๊าขึ้นมาแบบนี่เลยอะ
เพราะว่าป้าเอาดินกลบไงเดาว่ามันคงจะแบบว่าทะลึ่งทะลึ่งแย่งขึ้นมาไง
แย่งแบบอยากหาแสงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมน้องพิมพ์ลดเลยค่ะให้ชุ่มค่ะ
ใช่
โอ้โหดูนี่สิสวยมากเลยอันนี้ของป๊าป๊า
สูงสุด
เด็กจิ๋วแคมูน
ใช่เหรอ
ของป๊าอิจฉามาก
แต่ของป๊าแน่นกว่าคนอื่นด้วยนะความหนาแน่นและความสูงอ่ะ
ใช่ อืม
อ๋อฉะนั้นเวลาปลูกต้องปลูกแบบกลบใช่ไหมคะ
ผลผลิตของเด็กจิ๋วพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ
ไม่จริงค่ะไม่จริง
อันนี้ถ้วยนี้ของป๊าป๊า
นี่ของป๊าป๊าค่ะ นี่ของเด็กจิ๋วที่มันง่อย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 ใช่ไหม
ยาวสุดเลย
อันนี้ของเด็กจิ๋วค่ะ
นี่ของเด็กจิ๋วของคุณแม่อุ้ยมันพันกันแยกกันไม่ออกอ่ะเอาไปรวมกันก่อนอ่ะเดี๋ยวไม่ใช่แล้วค่ะเราจะเอาไปทำไข่เจียวถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วค่ะตัด
อ้าว
นี่แคมูลเก่งนะ
ทำไมคะ
ให้แกมทำเกษตรทุกคืนแคมูลอ่ะ
แม่เกี่ยวข้าว
อ๋อ
ทำเฮเดย์อ่ะ
ล้างผักเสร็จแล้วนะคะมื้อหนึ่งเราควรกินผัก1กำมือนะคะ
เท่าไหนคะเท่าไหน
ก็ประมา
กำมือหนูเหรอ
ณนี้ค่ะเพราะว่า3กำมือก็3คนพอดีไงคะ
อ๋อนี่ 1 2 3กำมือ
ว้าน่ากินน่ะฟูฟูฟองฟอดฟองฟอดดูสิคะ โอ้โหนี่คือผลงานที่เราช่วยกันปลูกมาเป็นกับข้าวอย่างนี้เลย
ใช่ปลูกเก็บเกี่ยวทำกับข้าวเลย
นี่เขาบอกว่าสำหรับเด็กวัย 3-5 ปีถึง 7
<laughs> อันนี้ถาดของ United for Healthier Kids คือโครงการรวมพลังเพื่อเด็กสุขภาพดี คือทางโครงการเขาก็ทำถาดแบบนี้แจกเด็กๆน้องๆ
เย้
แล้วก็ให้น้องพิมพ์มาด้วย คือเด็ก 3-5 ปีก็คือกินข้าวเท่านี้ กินผักเนี่ยเขาจะมีบอกเนื้อสัตว์2ช้อนโต๊ะ ผักครึ่งทัพพี ผลไม้4ชิ้นคำอะไรอย่างเงี้ย คือเด็กจะได้รู้ว่ามื้อหนึ่งเราควรกินอย่างเงี้ย แล้วสุขภาพจะดี พับมาเลย พับมาเลย น่ากินมาก รับประทานเลยค่ะ
อู้อู้อู
ผักเต็มเลยดูซิผักฝีมือพริมจะหวานอร่อยไหม
้
ร้อนไหมลูกร้อนไหมเพิ่งมาจากเขาเป็นไงคะ
อร่อย
อร่อยเหรอกินข้าวด้วย เยี่ยม
อร่อยมาก
แม่อยากชิมบ้างจังเลยอ่ะ
ค่ะ
พิสูจน์มาแคมุนมา
พิสูจน์อะไรคะ
ต้นอ่อนทานตะ
อร่อยอ่ะรสชาติแบบเนี้ยเอาไปทำต้มจืดต้องอร่อยแน่ๆเลยค่ะ
เหมือน
อร่อยค่ะ
นี่มันมีตังอยู่ไหนอะ ยำต้นอ่อนทานตะวันแบบเนี้ยแล้วเอาไปคลุกน้ำยำอร่อยกรุบกรอบ กินได้ไหมแต่ว่าแม่ว่ามันอาจจะเหม็นเขียวนิดนึง
ลองดูลองดู
รู้ว่าจะรีบดึงมามันกินได้เหรอ
เจียวกินผักเก่ง
กินเลย
แต่ใส่ไข่อร่อยกว่าใช่ไหม
แต่ว่าไข่อร่อยกว่า
จริงๆอร่อยอร่อยจริงๆสูตร
<laughs>
อร่อย
นี้เยี่ยมเลยค่ะเนี่ยถ้าเกิดว่าเด็กๆบ้านไหนทานผักยากนะทดลองดู ให้น้องๆปลูกด้วยตัวเองเลยแล้วก็เอามาทำกับข้าวกินเองมันจะมีความอะไรคะ
แล้วเราจะได้ ความสุขค่ะแล้วเราจะได้สบายใจด้วยว่ามันไม่มีพิษ
ได้ความสุข อ๋อไม่ได้ใส่สารพิษอ๋อไม่ได้มียาฆ่าแมลงเงี้ยลูกเด็กอย่างน้องพริมเขาก็จะได้สังเกตดูเขาดูทุกวันเลยอุ้ยแม่มันโตแล้วเนี่ยรากมันออกแล้วเขาจะรู้จักสังเกต
อืม
รู้จักอดทนว่าเมื่อไหร่จะได้ตัดสักทีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อร่อยมากเลย โอเคกินหลากหลายเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะโอเคไหมคะ โอเคลากันไปก่อนนะคะเด็กๆอย่าลืมทดลองทำกันนะบ๊ายบาย